มาแล้วลูก
น่าขี่มา
น่าขี่มา ก
ก งั้นคุณนั่งกับปิ่นมุกไหมล่ะ
ผมว่าให้ใบหยกกับผมเล่นกันก่อนดีกว่า เพราะว่าใบหยกเป็นลูกคนเล็กนะคุณ ใบหยกอยากเล่นกับพ่อไหมลูก
ค่ะคุณพ่อ
ปิ่นมุกไม่ต้องมอง
พ่อช่างรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วนะเนี่ย นี่แม่ ป่านนี้คุณพ่อต้องแต้งไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นมาเล่นกับพวกเราเลย
ใช่
นั่นสิตอนนี้คุณพ่อไปอยู่ไหนแล้วนะอยากให้คุณพ่อมาเล่นด้วยจัง
คุณพ่อต้องแต้งน่ะเขามีเซอร์ไพรส์ให้พวกเราต่างหากเล่า นั่นไงคุณพ่อมาแล้ว
มาแล้วลูก เรือยักษ์เรือพายเรือแคนูยักษ์มาแล้วนี่
ว้าว
น่าขี่ไหมทุกคน
น่าขี่มา
น่าขี่มา ก
ก มานั่งได้กี่คนนะคุณ
ไอ้แหมมันไม้พายมันเล่นได้แค่2 อันนะคุณนะเด็กๆเล่นทีละ2 คนนะ
งั้นคุณนั่งกับปิ่นมุกไหมล่ะ
ผมว่าให้ใบหยกกับผมเล่นกันก่อนดีกว่า เพราะว่าใบหยกเป็นลูกคนเล็กนะคุณ ใบหยกอยากเล่นกับพ่อไหมลูก
ค่ะคุณพ่อ
มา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  ปิ่นมุกไม่ต้องมอง มองทำไม ไปเลย ไปไปไป
พ่อช่างรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วนะเนี่ย ทำหลายครั้งจนฉันชินแล้วอ่ะ ชงน้ำโค้กเข้มไปเหรอเนี่ย
อ้าวปิ่นมุกหนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก อ้าวปิ่นมุกหนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก
ก็คุณพ่อน่ะสิคะรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วไม่ให้หนูเล่นเรือเลยคุณพ่อรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วค่ะ แต่ก็ช่างเถอะค่ะหนูชินแล้วล่ะเพราะหนูอะคนเท่
ไม่ได้นะลูกพ่อรักลูกไม่เท่ากันแบบนี้เป็นพ่อที่ไม่ดีนะปะเดี๋ยวแม่พาไปจัดการ
ค่ะคุณแม่
นี่คุณ ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณรักลูกไม่เท่ากันน่ะ
ผมก็ จะเล่น พายอันนี้กับใบหยกก่อนไงแล้วค่อยให้ปิ่นมุกเขาเล่นไง
ปิ่นมุกบอกฉันแล้วนะว่าคุณเล่นเรือนี้มาหลายชั่วโมงแล้วถ้าคุณรักลูกไม่เท่ากันอีกฉันจะไม่ให้คุณเล่นเรือยางอีกแล้วนะ
ใบหยกพ่อดูเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอย่างนั้นนะลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อมากด้วย
เหม็นปากลูก ยกโทษให้พ่อนะลูกครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อจะทำแบบนี้นะลูกนะ
ปิ่นมุกยกโทษให้พ่อเขาไหมลูก
หนูยกโทษให้คุณพ่อก็ได้ค่ะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะคุณพ่อ
อืม ดีแล้วล่ะคุณ
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอามวยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย
เย้ คุณพ่อตายแล้ว